กำลังยืนงงกับ ความหล่อกับรถรุ่นนี้อยู่ฮะ หล่อจนงงเลยครับมันเยอะมากแล้วออปชั่น หล่อแบบงงๆฮะ เปิดรายการเลยแล้วกันฮะสวัสดีครับพบกับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับร้านแต่งรถอยุธยาคิดถึงร้านแต่งรถนึกถึงร้าน Auto Glam ครับวันนี้ฮะมีหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมครับเป็นรถรุ่นที่กระแสมาแรงมากๆครับณตอนนี้ครับนี่เลยฮะเจ้า MG5 ครับหรือ MG5 นี่เองฮะตัวน้องใหม่เพิ่งคลอดออกมาเลยครับหลายๆสำนักได้รีวิวกันไปแล้วครับแต่ Auto Glam เนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกค้าคันนี้รอล้อมาครับเลยอาจจะช้ากว่าสำนักอื่นครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับแฟนเพจร้าน Auto Glam ครับวันนี้ ผมมีแนวทางมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับเพราะต้องบอกเลยว่า เจ้าคันนี้ครับ MG5 คันนี้ลูกค้าจัดเต็มมากครับจัดเต็มยังไงรู้ป่ะล้อยางเบรกโช้คครับแต่วันนี้ได้ล้อกับยางมาก่อนครับโช้คยังไม่มาเบรกยังไม่มาครับก็เดี๋ยวผมพามาชมรอบๆก่อนดีกว่าเจ้าตัว MG5 เนี่ย มันเป็นรถ Eco Car ครับแต่ Eco Car ในที่นี้คือ มันให้ออปชั่นเกินคำว่า Eco Car ครับได้สลูปได้ออปชั่นไฟหน้า LED ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวกล้องด้านหน้าก็มีนะครับกล้องรอบคันนะครับกระจังหน้าอะไรต่างๆดูพรีเมียมมากๆครับเดี๋ยวพามาชมล้อครับ คันนี้ครับเลือกล้อเป็นขอบ 18 ครับจากทางค่ายเวสนะฮะเป็นล้อ Performing นะครับเป็นล้อชิ้นเดียวนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็ตัววัสดุเนี่ยผลิตจากโรงงานไทยลอยแล้วมีรับประกันที่ดีนะครับรับประกันโครงสร้างเนี่ยถึง 10 ปีนะครับตัวล้อเนี่ยสเปคขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 35 นะครับตัวรูน็อตสำคัญเลยครับตัวนี้รูน็อตครับล้อเวสเนี่ยลาย VF03 เนี่ยจะเป็นรูน็อต112 113 แล้วก็ 114 ใส่ได้ทั้ง 3 รูน็อตเลยนะครับตัวยางลูกค้าเลือกเป็นยางจากทางค่าย Bridgestone Adrenaline RE004 นะครับสเปคที่ผมเลือกให้ก็จะเป็น 235 40 18 นะครับเพราะว่าเผื่อไว้โหลดลูกค้าคันนี้อยากใส่สตัดปรับเกลียวด้วยครับเดี๋ยวรอชมอีก EP หน้าครับตัวล้อประมาณนี้ฮะหน้าหลังเท่ากันครับ ผมขอย้ำนิดนึงตัวล้อ PCD รุ่นนี้ครับ MG5 จะเป็น5รู112นะครับย้ำ5รู112ถ้าบางคนเอาล้อที่เป็น5รู114มาใส่เนี่ยมันจะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่รูน็อตเนี่ยเวลาช่างใส่มันจะเบียดครับมันจะไม่ตรงนะครับเพราะว่าตัว PCD ของรูน็อตกับตัวดุมล้อเนี่ยมันเบียดกันเยื้องอยู่กับประมาณสัก2มิลเนี่ยซึ่งมันเยอะมากครับสำหรับตัวน็อตนะ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ถ้า วันที่ลูกค้าไปเกิดยางรั่วยางแตกนอกสถานที่เนี่ยเวลาถอดเสร็จแล้วจะไปใส่กลับเหมือนเดิมเนี่ยมันจะยากครับเพราะว่าเจ้าตัวน็อตล้อเนี่ยมันเบียด แล้วตัวลูกค้าเองถ้าเกิดเป็นคนทำเนี่ยเวลาบิดใส่เข้าไปเนี่ยไม่ได้มีความชำนาญเหมือนช่าง ก็จะอาจจะใส่ได้ยากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่า ถ้าคนที่อยากจะเปลี่ยนล้อจะเลือกล้อใส่เจ้าตัว MG5 เนี่ยก็แนะนำว่าใส่รูที่เป็นตรงดีกว่า แต่ถ้าสมมติล้อเนี่ยมันไม่ถูกใจลายไม่ถูกใจที่รูมันไม่ตรงครับ ผมจะแนะนำเป็นน็อต strut ปรับเกลียวนะครับ เป็นน็อต M1 นะครับ วัสดุ chromoly โครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ชุดละ 3,400 บาทนะครับ ก็พร้อมใส่ ถ้าใส่น็อตหลักเจ้าตัว M1 แล้วเนี่ย ข้อดีเลยคือ จะทำให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกลายล้อได้มากขึ้น คือใส่ได้ทั้ง5รู112 5รู113 แล้วก็5รู114 รูน็อตจะครอบคลุม ลูกค้าสามารถเลือกล้อได้หลายลายนะครับ ส่วน Auto Glam เราก็มีลายล้อให้เลือกนะครับ ตั้งแต่5รู112 5รู113 5รู114 ลูกค้าเข้ามาเลือกได้เลยครับ เลือกชมได้เลย ร้านเรามีทุกลายครับ ไม่ว่าจะเป็นก้าน Y ก้านตรง ก้านเฉียง ก้านแฉก ลูกค้าอยากได้อะไรมาครับ ก็ประมาณนี้ครับภายนอกครับ fitment ประมาณ 4 นิ้วครับ 4 นิ้วสอดแน่น ๆ อย่างที่บอกครับ ลูกค้าต้องการโหลดด้วยจัดทรง strut ก็ fitment เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาชม EP หน้าเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวชุดโช้ค strut เนี่ย คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น strut ของทางค่าย Junior Concept ครับ สั่งทำไปแล้วสั่งผลิตไปแล้วกำลังผลิตอยู่ครับกำลัง test drive อยู่ ส่วนจานเบรกครับ คันนี้ลูกค้าใส่เป็นจานลายใหม่ครับ จากทางค่าย Run Stop นะครับ รุ่น SFC ลายใหม่กับลายท้าย3ครับ เป็นจาน high carbon ครับ เอามายัดใส่เจ้าตัวล้อเวฟตัวนี้ฮะเพื่อให้มันดูมีลวดลายที่มันดูแน่นขึ้นดูสวยขึ้นครับ เดี๋ยวรอชม EP หน้าครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันดีกว่า แล้วก็ไปลอง test กันด้วยว่า เจ้าตัวเครื่อง 1.5 เนี่ย กับเกียร์ CVT 8 Speed เนี่ย มันจะเร็ว มันจะแรงตอบสนองผมได้หรือเปล่า ไปครับ ก็ตอนนี้ก็มาดูภายในกันบ้างฮะ แวบแรกนี่คือจอครับ จอเป็นดิจิตอลแหละครับ โอ้โหแบบจอแบบ ชัดแจ๋วฮะ push start จอ Android ครับ Apple CarPlay รองรับได้นะครับแต่ลูปนี่มีมาให้แบบจัดเต็มฮะ แล้วก็เสียงเครื่องเงียบมาก ไม่เข้ารถเลยอะแบบว่า เหมือน พวกไอ้นี่เลยอะ รถแอคคอร์ดแบบไซส์ใหญ่เสียงแบบนุ่มมาก ช่วงล่างก็เดิมๆเนี่ย ถือว่าดีเลยนะ นุ่มเลย พูดพร้อมกันเลย <laughs> นุ่มเลย นุ่มจริงๆ แต่ลูกค้าบอกไม่ชอบความนุ่มครับ ชอบความแน่น เดี๋ยวผมพาไปลองว่า ความเร็ว อัตราการเร่งเป็นยังไงดีหรือเปล่านะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็นเหมือนยุโรปเลยนะครับ ไฟเลี้ยว ต้องขยี้หน่อยฮะ คันเร่งเนี่ยต้องขยี้นิดนึงครับ อย่าง0ถึง100เนี่ย ก็ เครื่อง1,500เนาะได้เท่านี้ถือว่าโอเคแล้วครับ ถ้าเทียบกับพวกตระกูล City Turbo เนี่ย ผมว่า ออปชันเนี่ยเขาชนะนะ แต่ถ้าเกิดเทียบ เรื่องเครื่องยนต์อัตราการเร่งแบรนด์เนี่ยก็ต้องยกให้เขา บางทีมันก็ เทียบกันยากอย่างเขาเป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบใช่ไหมของเรามัน 1.5 เอ้ยของเขามัน 1.0 เทอร์โบของเราเนี่ยมันเครื่อง 1.5 NA ด้วย แล้วจะเอาแบบว่าให้เร่งปูดปาร์ตเลยเนี่ย ผมว่ารออีกประมาณสัก ไม่กี่เดือนหรอกมั้งเดี๋ยวก็มีสำนักหนึ่งออกมา remap
มีแน่นอน
ไป remap ได้นะฮะผมว่ามันต้อง remap ได้แหละ ถ้ากระแสมันดีขนาดนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีสำนัก ที่ทำเครื่องยนต์ออกมาแน่นอนฮะ เฮ้ยแต่การเก็บเสียงของเขาดีมากนะ เก็บเสียงแบบ ถือว่า
เก็บเสียงยางเสียงถนนเสียงรอบข้าง
ยาง RE04 มันก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้เงียบเท่าไหร่ แต่มันก็เก็บเสียงได้ดีด้วย หมายถึงว่าตัวรถนะ ปกติใส่พวกตระกูล City Civic เงี้ยมันจะมีเสียงมากกว่านะ อันนี้รู้สึกแบบเอ้ยเหมือนไม่ได้เคลมว่าดีที่สุดนะ แต่ผมว่ามันเงียบกว่า รุ่นที่ผมเคยขับอ่ะพวกตระกูล City Civic เนี่ยเขาบอกว่า ซันรูฟเนี่ยมันสั่งงานด้วยเสียงได้ ลองไหม
test ไหม
ฮัลโหล MG
เขาตั้งขายัง
ตั้งได้ เดี๋ยวตั้งค่าโถเอ้ย
เพิ่งออกสดๆร้อนๆเลย
แล้วก็ออกมาเลยครับ ก็โอเคอันนี้รถลูกค้าครับผมอาจจะไม่ได้รีวิวขนาดนั้น ปกติเคยดูในสำนักอื่นเขารีวิวก็คือ เขาพูดว่าฮัลโหล MG
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คอยพูดเลย
เฮ้ยมันต้องเปิดเสียงปะวะ ฮัลโหล MG ฮัลโหล MG โอ้ ไม่ทันแล้ว
ตอบโต้มาแล้ว แถวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะก็ประมาณนี้แต่สรุปเขาเปิดงี้นี่เปิดได้นี่เปิด นะ เป็นออโต้นี่นะ ปิดเฮ้ยเร็วอยู่นะ
ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยแต่ม่านบังแดดมันต้องเอามือดึงเว้ยเนี่ยต้องแต่ต้องมือดึงนะ โอ้ยได้แค่นี้ก็โหจะเอาอะไรมากวะ690,000นะไม่ใช่รถละ900,000กว่าใช่ไหม
980,000
900,000กว่ายังไม่มีเลยต้องล้านกว่านะแอคคอร์ด1.7 ล้าน 1.8 ล้านยังมีถึงจะมีสลูปนะ นี่รถอีโคคาร์นะเชื่อป่ะเรียกมันอีโคคาร์เนี่ยกระดักแบบรู้สึกไม่ค่อยดีนะมันไม่ควรจะเรียกว่ามันอีโคคาร์มันควรจะเรียกว่ารถ City ไอเดียซีวิกแอคคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะให้มันเป็นระดับนั้นเลยอ่ะเราก็อวยเกินไปป่ะวะไม่ได้ได้อะไรจาก MG เนี่ย ก็ รีวิว Auto Glam ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเห็นเจ้า MG แล้วมันหล่อเนี่ยไปออกมาแล้วนึกถึงร้าน Auto Glam ครับ จัดให้ครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเลือกเยอะนะครับแล้วก็ผมได้วิจัยเรียบร้อยแล้วครับเจ้าตัวรูน็อตเนี่ย PCD ตรงเป๊ะครับผมใส่ให้ครบครับฮับลงฮับลิงก์มีครบครับของแถงครบนะฮะ Auto Glam จัดเต็มฮะ มั่นใจได้เลยครับพร้อมตั้งศูนย์ครับราคาคุยกันได้ครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ ติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจร้าน Auto Glam อยู่แล้วก็ฝาก ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็สาระดีๆแนวทางการแต่งรถสำหรับ MG คันนี้ลาเท่านี้ฮะเดี๋ยว EP หน้าคันนี้มาจัดเบรกกับโช้คอีกเดี๋ยวรับชมกันอีกทีครับประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ